สวัสดีวันจันทร์นะคะ เป็นวันเริ่มต้นทำงานของหลายๆคนนะคะ แล้วก็เป็นวันเริ่มต้นอาทิตย์นี้ที่แม่ค้าจะเปิดตัวเสื้อตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นเสื้อที่สวยๆ ใส่สบายๆ ใส่แล้วให้ความรู้สึกแบบรีแลกซ์นะคะ แล้วก็จริงๆใส่แบบไปงานไปการเป็นงานเป็นการก็ได้นะคะ นั่นก็คือเสื้อลูกไม้ผสมลินิน หรือว่าลินินผสมลูกไม้ของอินกะออยนะคะ ชุดที่เก้าค่ะคุณเป็นเสื้อที่แบบว่าดูแล้วให้ความรู้สึกแบบสบายๆ แล้วก็เวลาใส่ไปงานไปการเนี่ยก็ดูดีไม่ได้ด้อยกว่าชุดไหนเลยนะคะ มาดูคุณสมบัติกันเลยค่ะ วันนี้เอาสีขาวมาใส่หุ่นให้ดูนะคะ เพราะว่าอยากจะบอกว่า ช่วงอีกไม่กี่วันก็จะมีงานบุญงานกฐินงานผ้าป่าอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ วันนี้ก็เลยเอาสีขาวมาเป็น ตัวเด่นชูโรงนะคะ เริ่มจากรุ่นนี้ค่ะ เป็นผ้าลินินแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าที่ใส่สบายๆเนื้อนิ่มนะคะ เบานะคะ แล้วคอเนี่ยจะเป็นคอกลมแบบนี้นะคะ มีความแบบว่าติดคอเล็กน้อยแต่ว่าดูแล้วไม่อึดอัด เพราะว่ามันจะมีผ่าตรงกลางแบบนี้ค่ะ นี่มาเปิดแบบนี้นิดนึงนะคะ สวยงามเลย แล้วก็มาดูตรงแขนค่ะ แขนก็จะเป็นแขนตรงสามส่วน ผสมด้วยผ้าลูกไม้ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สลับกันแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวเสื้อตรงกลางนี่ก็จะเป็นแบบลูกไม้ปะอย่างเงี้ยสวยๆเลยค่ะคุณแล้วก็เป็นลูกไม้เนื้อนิ่มด้วยนะคะ เห็นไหมคะ มีความนิ่ม มีซิปด้านข้างนะคะ แล้วก็ผ่าด้านข้างด้วยสวยมากใส่สบายมากแม่ค้าที่โชว์สีขาวนี่พ่อแม่ค้ารู้สึกว่าสีขาวเนี่ยนะไม่ว่าคุณจะใส่ไปทำบุญก็ได้ หรือว่าคุณจะใส่ไปแบบว่า รีแลกซ์อะค่ะไปเที่ยวอะไรเงี้ยเราใส่กับข้างล่างสีอื่นก็ได้อะเดี๋ยวค่อยโปรโมทสี ทีนี้ด้านหลังนะคะ คุณด้านหลังจะเป็นแบบนี้เป็นผ้าลินินทั้งตัวแบบนี้เป็นทรงเข้ารูปนะคะ เป็นทรงเข้ารูปที่ใส่สบายๆดูดีนี่จะบอกว่าอ่ะเรามีสีอะไรมาบ้างเริ่มจากสีขาวอย่างที่โฆษณาไป สีขาวเนี่ยนะคะแม่ค้าชอบเอาเก็บไว้ใส่ด้วย สีขาวเนี่ยคือเราใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะช่วงนี้ก็คือใส่ทำบุญได้ หรือว่าคุณจะใส่ไปเที่ยวก็ได้ คุณเปลี่ยนข้างข้างล่างนะคะ ให้เป็นแบบ เป็นกางเกงก็เท่ได้แล้วใส่กางเกงสวยนะคะ รุ่นนี้แม่ค้ามีสีตั้งสีขาวสีดำสวยงามนะคะ ใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะอันนี้สีขาวต่อมาสีอ่ะสีน้ำตาลแบบที่แม่ค้าใส่นะคะ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาล น้ำตาลเข้มๆหน่อยเนาะก็เป็นสีน้ำตาลนะอ่ะอย่างนี้ละกัน สวยตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ ใส่แล้วก็ดูขับผิวดู ดูโดดเด่นดูสวยนะคะ สีนี้ก็เก๋มากนะคะ ใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะเหมือนกัน สีต่อมาก็คือสีกลีบบัว สีนี้ก็คือสีหวานๆนะคะ เป็นสีฮิต ติดติดเทรนด์เพราะว่าสีกลีบบัวเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะได้ขายก่อนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าใส่ไปงานมงคลอะไรต่างๆ ก็สวย คุณจะใส่แบบชิลๆก็ได้ คุณจะใส่ไปงานเป็นงานเป็นการงานมงคลอะไรเงี้ยได้นะคะ แล้วสีสุดท้ายก็คือสีดำ สีดำนี่สวยดูดี นะคะ สวยดูดีบอกเลย ใส่กับกางเกงก็ดูดี ไปงานมงคลคือดูดี ดูสุภาพเรียบร้อยนะคะ อาจมีทั้งหมดสี่สี ไซส์เราก็มีตั้งแต่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ เลยค่ะ มีครบไซส์หมดเลยอ่ะเดี๋ยวบอกความยาวรุ่นนี้นิดนึงนะคะ ความยาวรุ่นนี้นะคะ ก็วัดไว้แล้วก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นิ้วประมาณนั้นนะคะ ก็คืออันนี้เป็นไซส์ สามสิบแปด ถ้าเป็นไซส์ สี่สิบ สี่สิบสอง อะไรขึ้นไปก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า นิ้ว ประมาณนี้ใส่กับกางเกงได้เลยแม่ค้าการันตีเพราะว่าแม่ค้าเคยใส่ไปแล้วใส่สีดำไปงานสีดำอ่ะทีนี้ไซส์ทราบแล้ว ราคารุ่นนี้นะคะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ รวมเก็บเงินปลายทางค่ะลูกค้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ไอ้ลดราคาให้ลูกค้าอีก
อ๋อ ลูกค้าคะโอ้ผู้จัดการบอสใหญ่ค่ะ บอกให้ลดราคานะคะ เอาเป็นอ่าโอเค ราคานะคะอยู่ที่ โอ้ย แปดร้อยเก้าสิบ รวมเก็บเงินปลายทางค่ะ ลดไปเลยค่ะหนึ่งร้อยบาทเลยนะคะทำไมถึงลดได้นะคะ ต้องบอกอย่างนี้ เนื่องจากเราซื้อปริมาณที่เยอะเป็นกระสอบกระสอบคือเยอะมากๆนะคะ ดังนั้นซื้อในวอลุ่มหรือว่าปริมาณที่มันเยอะขนาดนี้ ราคามันก็ถูกลง ผลประโยชน์ก็ตกที่คุณค่ะ ถ้าคุณชอบสีไหนหรือว่าคุณใส่เบอร์อะไร ดูภาพนิ่งได้ก่อนเลยนะคะ ถ้าชอบแล้วก็ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ สินค้ามีเยอะพอสมควรนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าราคาแบบนี้ไม่แน่แป๊บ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 อาจจะหมดนะคะ แป๊บเดียวอาจจะหมดนะคะ เพราะว่าราคาพิเศษจริงรีบรีบนะคะ หมดแล้วก็หมดเลยนะคะ ต้องรออีกนาน โอเคแม่ค้าลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย